สวัสดีค่ะ พบกับรายการใกล้หมอ Channel ค่ะ ดิฉันสุธินีธนันตาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการใกล้หมอ Channel เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ ท่านสามารถรับชมข้อมูลข่าวสารทางโรงพยาบาลได้ที่ Facebook ของโรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอค่ะ และทาง YouTube ใกล้หมอ Channel ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์สรวิทย์เวชกิจกุล แพทย์เวชศาสตร์ทั่วไปประจำโรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ พักเนี้ยค่ะหนูรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับค่ะ หนูก็เลยอยากจะมาสอบถามคุณหมออะค่ะว่าอาการนอนไม่หลับของหนูเนี่ยค่ะจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายหนูบ้างคะ
ครับก็การนอนไม่หลับเนี่ยส่งผลทำให้ร่างกายอย่างแรกเลยหนึ่งเนาะก็คือการทำกิจวัตรประจำวันตอนกลางวันเนี่ยทำให้เรามีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าทำงานไม่มีประสิทธิภาพสองเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเครียดสามนี่คือเกี่ยวกับความจำ สี่เกี่ยวกับอารมณ์ห้านี่กับการซ่อมแซมของร่างกายในช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยจะมีการซ่อมแซมของร่างกายเกิดขึ้นนั้นทำให้ภาวะห้าภาวะหรืออาจจะมีมากกว่านี้อีกทำให้ทำงานได้ไม่สมบูรณ์ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าการนอนหลับเนี่ยเรานอนเพียงพอหรือเปล่าหรือว่าเราคุณภาพการนอนดีไหมปกติแล้วการนอนหลับเนี่ยในช่วงวัยอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป ขึ้นไปทั้งหมดจนถึงอายุมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะการนอนหลับเนี่ยควรได้ทั้งทั้งหมดประมาณเจ็ดชั่วโมงอย่างต่ำ เป็นการนอนหลับที่เพียงพอแต่ถึงแม้นอนหลับเพียงพอแล้วเราก็ต้องมาดูว่าการนอนหลับนั้นมีคุณภาพหรือเปล่าอะไรที่ส่งผลทำให้นอนหลับไม่มีคุณภาพบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนอนกรนการนอนกัดฟันหรือการมีการตื่นระหว่างการนอนหรือนอนหลับไม่สนิทอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีอาการตอนกลางวันอ่อนเพลียตอนกลางวันมีอาการความเครียดมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่ายและก็ส่งผลต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นการนอนหลับที่เพียงพอเนี่ยเราก็ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ปกติแล้วเวลาเราอดนอนเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะร่างกายจะเริ่มมีกลไกในการตอบสนองว่าเราควรได้รับการพักผ่อนละทีนี้ในคืนที่สี่เนี่ยเราก็จะ หลับได้ง่ายมากขึ้นเวลาเราหลับเนี่ยหัวถึงหมอนแป๊บเดียวเราก็จะหลับแล้วแล้วมันจะหลับเข้าสู่ระยะที่หลับลึกได้ไวมากขึ้นทีนี้การนอนก็จะมีระยะเวลายาวนานมากขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้มากขึ้นครับ ในโรงงานหรือนิคมอุตสาหกรรมส่วนใหญ่แล้วจะทำงานเป็นกะ ก็จะมีกะเช้ากับกะดึกทีนี้เขาส่วนใหญ่แล้วพนักงานโรงงานเนี่ยจะเปลี่ยนกะกันทุกๆสองอาทิตย์การเปลี่ยนกะเนี่ยก็เป็นผลทำให้ร่างกายเนี่ยคนไข้จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวมา ที่โรงพยาบาลเนาะเรื่องเนื่องจากเป็นระยะช่วงเวลาการเปลี่ยนกะการปรับตัวช่วงเนี้ยสิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือการเตรียมตัวการก่อนนอนเอ้ยไม่เราออกกะประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยตอนที่เรากลับบ้านเนี่ย แนะนำว่าการใส่แว่นตาดำหลีกเลี่ยงแสงแดด พยายามไม่มองแสงจ้าหรือหลีกเลี่ยงการ เล่นโทรศัพท์หรือดูโทรทัศน์ที่แสงจ้าๆมากๆหรือทำให้เกิดภาวะความเครียดร่างกายทำให้ร่างกายการกระตุ้นร่างกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายหลับได้ไม่ดีสองคือก็คือการเตรียมสภาวะแวดล้อมในการนอนให้เหมาะสม สามสิ่งหลีกเลี่ยงก็คือการหลีกเลี่ยงพวก กาแฟ เหล้า แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้จะทำให้ รบกวนวงไอวงจรการนอนต่อไปก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักๆการทานอาหารมื้อหนักๆก็จะทำส่งผลให้เรานอนไม่หลับได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือสภาพแวดล้อมก็มีความสำคัญมากสภาพแวดล้อมนี้ห้องนอนควรจะมีอากาศที่เย็นทำให้เรานอนได้มากขึ้น แล้วก็ห้องควรจะปิดมิดชิดไม่มีเสียงเข้ามามีม่านกันแสงแดดให้ห้องมืดสนิทจะเพิ่มคุณภาพการนอนได้สุดท้ายแล้วถ้าไม่สามารถปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอนได้เนาะ สิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะซื้อที่อุดหูมาอุดหูหรือผ้าปิดตามาปิดตาเพื่อให้การนอนอ่ะมีคุณภาพมากที่สุดครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ความรู้จากคุณหมอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการปรึกษาหรือสอบถามนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง เก้า เก้า แปด ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ อย่าลืมนะคะ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ทางเลือกใหม่ของคนลำพูน